ก็ถือว่า 100% ครับตามกฎครับในเมื่อเพชรด่านคำเรานะครับก่อทุนคอยนะครับ ตามเวลาตามกติกาครับ5 นาทีครับมีผลครับ ก็มาลำเดียวครับนั่นก็คือเพชรด่านคำนะครับ นางสาวเพชรมณีรินครับก็ นะครับ ก็แพ้ทางเทคนิคเนาะนะครับก็ ไม่ว่ากันครับไม่ทันครับ ในเมื่อเพชรด่านคำเราก็ ปล่อยมาลำเดียวครับก็สบายครับแข่งกับเงาตัวเองว่างั้น ครับกรรมการจุดปล่อยก็เรียกคู่ต่อไปเลยครับแก้วฟ้ามีชัยนะครับพรหลวงตะจุมครับ เข้าก่อทุนคอยเลยนะครับ เพราะว่าเที่ยวนี้เรานะครับแน่นอนครับ 100% เพชรด่านคำล่องน้ำแดงครับก็เก็บแต้มไปอีกหนึ่งเที่ยวนะครับพายลำเดียวนะครับ แล้วเที่ยวที่13ครับหลังจากแก้วมีชัยพรหลวงตะจูมนะครับ พรหลวงพ่อเพียรครับก็ ขอบายให้กับพรพระวิสุทธิ์นาวาครับ ไม่ไหวก็ขอบายครับพรพระวิสุทธิ์นะครับขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องครับพายมาลำเดียวเหมือนเดิมครับในเที่ยวที่13ครับพรพระวิสุทธิ์นาวาครับ